สวัสดีจ้าพี่น้องผู้ฝ่ายสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้พี่แลมมี่กับไอ้อ้วนกามาบอกเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเบิ่งควายน้อยออกใหม่จ้าเฮามีวิธีสังเกตจั่งใดว่าควายน้อยออกใหม่เนี่ย มันเป็นขี้กระตือกมันต้องการแบบดูแลบำรุงจั่งใดจ้า
ครับ
เฮามาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง
ครับ
ไอ้อ้วน
ครับ
เริ่มแรกเดิมทีน่ะ ออกใหม่เนี่ย
ครับ
ควายออกใหม่เนี่ย มันเป็นขี้กระตือกเนี่ยเฮาสังเกตจั่งใด
ขนนี่ฟอครับนี่ขนฟอแบบนี้แหละนี่
ขนฟอแบบตัวนี้เลยแม่นบ่
นี่ละเปลี่ยนก็เปลี่ยนพยาธิเด้น่ะ
เออ
น้ำตาไหล
จ้า
เป็นพยาธิ
อันนี้มันเราออกได้จากมือแล้ว
ได้เดือนหนึ่งครับ
ได้เดือนนึงแล้วเนาะแต่ว่าอ้วนยังบ่ได้ทายขี้กระตือกให้มัน
ออกได้เดือนกับ4 มื้อนี่แหละ
อาการมันซึมบ่
บดซึมดอกครับผมก็หาวดีอยู่แหละแต่ว่ามันขนฟอ
เออ
อ๋อ
ซัวซึมเนี่ยเป็นหลายแล้ว
คนมันสิเป็นฟุยๆกระจุยกระจุยจังซี่จ้ะ
แม่ครับขนฟอ
อ๋อแต่ว่าจะทายเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะ
บักนั่นก็เปลี่ยนคือกัน เพราะว่าควายน่ะมันออกมามันสิกินดินเด้ควายน้อยกินดิน
จ้ะ มันสิเป็นขนยุยๆ
แม่นครับ
คือจั่งขนหมาเนี่ยเตี่ย
แม่นครับขนฟอนี่เขาเป็นขนฟอ
ถ้าขนละลายจั่งซี้แสดงว่าบ่ดีมันบ่อ้วน
เริ่มเป็นพยาธิครับ
เป็นพยาธิอย่างเวลาเขาบายมันจะเป็น
ครับ
สากๆมือแม่นบ่
แม่นครับ
บัดทีนี้ พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นขี้กระตือกเนี่ยเฮาวิธีป้องกันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็กรอกยาแล้วครับผม
เฮาเอายาหยังมากรอก
เบนเทลครับผมใส่แต่เบนเทล
เบนเทล เวลาเราผสมน้ำเราเฮ็ดจั่งใด
อันนี้ครับ
เราเฮ็ดจั่งใดวิธีใส่
ก็ คันควายน้อยอายุซ้ำนี่ก็ขวดหนึ่งเขาแบ่งเป็น4ส่วน แบ่งเป็นกรอกได้4ตัวขวดหนึ่ง
อ๋อขวดหนึ่งกรอกได้4ตัว
แม่นครับ
จ้ะ
แบ่งเป็น4ส่วน
จ้ะ เอาใส่น้ำบ่
ครับผสมน้ำครับ
น้ำหลายปานใด
น้ำกับเครื่องแก้วหรือแก้วหนึ่ง
น้ำครึ่งแก้วจ้ะ แล้ววิธีกรอกเนี่ยเราเอาหยังกรอกใส่ปาก
กรอกใส่ปากเนี่ยครับผมขันคอไว้ดีๆก็จับหูจับขาไว้ดีๆก็กรอกเข้าปากนี่นะ
เราเอาส่วนผสมน้ำกับยาเนี่ยใส่หยัง
ใส่บังครับผมกรอกใส่บังผมใส่บังกรอก
บั้งนี่คือ
บังไม้ไผ่นี่แหละ
บั้งไม้ไผ่ให้เป็นลำๆจ้ะ
ครับแมน
แล้วเอาสลิงยาได้บ่
กระดิ่งยาก็ได้ครับพันผู้มัก
จ้ะ
แต่ว่าผมนี่ใส่แต่บังไม้ไผ่
แบบโบราณเลย
โบราณครับ
นอกจากสังเกตทั้งกายภาพเรื่องเป็นคนแล้วสังเกตตรงไหนอีกที่เป็นพยาธิ
น้ำตาไหลนี่เด้
น้ำตาไหล
เนี่ย
ตาเปียกตาจิจินี่เด้
ตาเปียกตาจื้น
แม่นครับ
การฉี่การถ่ายเด้
เพราะว่าผมที่ผมมาตั้งขามันเนี่ยผมว่ามันอายุยังน้อยอยู่
จ้ะ
เขาก็หูจักว่าที่ไปที่มาของมันเป็นอะไรเขาก็ขาได้เขาอยากขายน้ำได้ก็ได้
จ้ะ
แล้วการขับถ่ายเป็นยังไง
ก็ที่ประมาณเป็นปูนคันบ่เป็นปูนเนี่ยก็ที่เป็นปูนออกมาแน่ละเริ่มเป็นปูนนั่นน่ะ
จ้ะ
บักโยหันก็เริ่มเป็นปูนคือกัน
ให้สังเก
ครับ
ตขน
แม่น
ให้สังเกตตาว่าเป็นขี้ตาบ่
แม่น ครับมีน้ำตาไหลล่ะ
อันที่สามคือสังเกตว่า เวลาควายน้อยถ่ายออกมานี่มันจะเป็นสีขาวๆคือปูนบ่
ครับแม่น
ถ้าเป็นคือปูนนี่แสดงว่ามี
แม่นมีพยาธิ
พยาธิแล้วจ้ะ
แม่นครับ
ก็ต้องซื้อยามากรอกมาให้ควายน้อยกิน
ครับ
แล้วถ้าเป็นขั้นรุนแรงเฮ็ดจั่งใดสังเกตจั่งใด
คันรุนแรงมันก็ต้องฉีดยาครับผม
อืม
พยาธินี่ถึงตายมันนี่บ่แม่นธรรมดาเด้
อืม
พยาธิน่ะบ่แม่นเล็กๆน้อยๆเด้พยาธิน่ะ
เราจะสังเกตจั่งใดว่ามันรุนแรง
สังเกตเถอะรุนแรงหนึ่ง อาการที่แรกเริ่มอีก ถ้าเป็นหนักๆที่ท้องอืด
อืม
เริ่มท้องอืด เหงาหลังกดกงโน้ระบาด
อืม
เริ่มเป็นท้องอืดถ้าท้องอืดแล้วถือว่าหนักแล้วน่ะมันรุ่นอืดเลย
จ้ะ อันนั้นคันรุนแรงอาจถึงตายได้
แม่นครับถึงอาจถึงตายได้นะรุ่นนั้น
จ้ะถ้าเอาบ่ทันถ้าดูแลบ่ทัน
แม่นแต่ว่ามัน
จ้ะ
หน่อยนักหน่อยนะรุ่นท้องอืดก็ยัง
จ้ะ
รักษาได้
จ้ะ
นะ
ถ้ารักษาทันก็คือรอดถ้าบ่ทันก็คือบ่ยัง
ครับ
จ้ะ
พยาธินะเพราะควายเขาอยู่กับน้ำมันมีพยาธิอยู่แล้ว
จ้ะ ก็เป็นพวกอาหารการกินของเพิ่นนั่นแหล้วเนาะเป็นหญ้าเป็นดินจั่งซี้นะ
แม่นครับ หญ้าเป็นดินเป็นอย่างนี้แหละอยู่กับดินกับหญ้าเนาะ
จ้ะแล้วพอหลังจากเราให้ยาให้หยังแล้วจั่งซี้เราสังเกตจั่งใดควายน้อยเรา มันสิขึ้นมาน่ะมันสิดีอะ
สังเกตไทยมัน
จ้ะ
ไทยมันมีหญ้าออกก็คือยังออกก็สีถือออกเบิด
อ๋อ
คันยังไทยเป็นฝุ่นอยู่ก็แสดงว่าขี้ถือว่าท่านออกเบิด
อ๋อ
มันบ่ได้มากเลี้ยงดอก
ปกติเวลาเราให้ยาแล้วนี่จักมื้อมันสิถ่ายเป็นปกติ
3 มื้อ
3 วัน
แม่นครับ
อ๋อมื้อแรกมันสิถ่ายเป็นแบบใด
เมื่อแรกบ่ทันไทย
อืมมื้อสอง
มื้อสามหมุนค่อยไทย
อ๋อ แล้วมันก็สิอา
มันสิไปพักอยู่หม่องละวันละวันละวัน
จ้ะ
ไปพักอยู่ ใส่จอกไปพักอยู่ใส่ขนไปพักอยู่30 กีบไปพักอยู่ใส่ใหญ่
เออ
มันก็หลายอย่างคือกัน
บัดทีนี้โดนปานใดขนมันจั่งค่อยสิเริ่มดีจั่งสิบ่ฟุ้ยจั่งซี้
อันนี้ขนมันเนี่ย
อืม
บ่มันขนตัวนี้โป่งออกมาจากในท้องเลย
อืม
ขนในคันนี่น่ะ
แม่น อืม
ก็พูดแล้วได้3 เดือนจังบักหำน้อยพูดแล้ว
อืมจั่งค่อยสิปุยลุ่ยขึ้น
ขน เมียนครับ
อืม
ก็พูดแล้ว
อืม
จะก็จีได้
จ้ะ อืมอันนี้ก็เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆจ้ะแล้วก็เป็นวิธีดูแลป้องกันควายน้อยสำหรับควายน้อยคลอดใหม่เกิดใหม่ได้เดือนสองเดือนจ้ะวิธีป้องกันให้ควายเราได้ยังกับเราไปโดนๆจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็น
ครับ
ความรู้เนาะ
กลางเดือนหน้าถ้าเบิ่งเก้าเจริญ
จ้ะ
เก้าเจริญมันก็กินก้นมา
จ้ะ
ถึงแม้ว่าควายน้อยบ่ปรากฏอาการเรื่องพยาธิแต่ว่าเราควรจะถ่ายพยาธิคือเก่า
ครับ
จ้ะ
ถ่ายตัว บ่เสียหายครับนี่จะดี
เพราะว่าพยาธิมาจากแม่
แม่นมาจากแม่
แม่นจ้ะพยาธินี่จะส่งสู่ลูกมาตั้งแต่ในครรภ์พู้นล่ะ
แม่นเป็นในท้อง
ตั้งแต่คลอดตั้งแต่พู้นล่ะก่อนคลอดพู้นล่ะ
เพราะว่าท่านผู้ชมบางเทื่ออาจจะเข้าใจผิดว่าถ้าบ่มีพยาธิก็คือบ่ถ่ายจริงๆแล้วถ้า
จ้ะ
แม่
ครบกำหนดก็คือประมาณ20มื้อขึ้นไปนะ
20 มื้อขึ้นไป
จ้ะ
นั่นล่ะ
ถ่ายได้
หลังจากควายน้อยคลอดมาได้20มื้อขึ้นไป จ้ะก็ให้เริ่ม <laughs>
อีโจ
ก็ให้เริ่มถ่ายพยาธิได้เก็บมันเอวลั่นปัดบ่ว่างั้น
<laughs> มันไปควร
อืม
แม่น่ะมัน มันไงเลยแม่มันไง
ใกล้สิคลอดแล้วแม่นบ่
ใกล้แล้วครับ
อืม เอา มื้อนี้ ก็เป็นคลิปสบายๆจ้ะคลิปให้ความรู้เล็กๆน้อยๆจ้ะที่เรานำมาฝากกันจ้ะ
ครับ
เอามื้อใหม่มื้อหน้าเราก็สิ นำ สาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้เราก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
ครับ นะครับ